มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เช่นเคยว่าช่วงนี้เราก็จะไปดูกันต่อในเรื่องของงบการเงิน ปกติแล้วเวลาเราดูงบการเงินเนี่ยหลายคนก็ชอบที่จะไปดูว่าบริษัทนี้มีกำไรมีขาดทุนมากน้อยแค่ไหน แต่การดูงบกำไรขาดทุนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะบอกเราได้ไม่หมดนะครับ ลองไปติดตามดูกันครับ
พี่พรคะงบการเงินมีอยู่หลายประเภท ถ้าไว้จะดูแต่งบกำไรขาดทุนเพียงอย่างเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะน้องไบรท์เพราะว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยจะมีหลุมพรางอยู่หลายจุดเลยโดยเฉพาะในส่วนของรายได้ที่เป็นการแสดงถึงความสามารถของผู้บริหารเนี่ยค่ะจะมีหลุมพรางอยู่อย่างหนึ่งก็คือหลักการบัญชีเนี่ยเขาจะกำหนดให้บริษัทเนี่ยรับรู้รายได้ทันทีที่มีการขายหรือการให้บริการโดยที่ไม่ต้องรอให้มีการรับเงินจากลูกค้าก่อนทีนี้เวลาที่เราเห็นตัวรายได้ในงบกำไรขาดทุนเยอะๆนั่นก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทจะได้รับเงินจากลูกค้าเสมอไปเราจึงต้องดูตัวเลขรายได้ควบคู่ไปกับตัวเลขในงบดุลในส่วนของลูกหนี้นะคะถ้าเกิดน้องไบร์ทเห็นตัวรายได้ที่เขาแสดงอยู่ในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกันกับตัวลูกหนี้ในงบดุลแล้วน้องไบร์ทอาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยค่ะว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในระหว่างงวดเนี่ยบริษัทยังไม่ได้รับชำระเงินจากลูกค้า และถ้าเกิดว่าเนี่ย บริษัทเนี่ยมีลูกหนี้หรือลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับฐานะการเงินเนี่ย ตัวรายได้ที่เราเห็นในวันนี้ก็อาจจะแปลงสภาพกลายเป็นค่าใช้จ่ายในรูปของหนี้สูญในอนาคต
บางครั้งไบรท์เห็นว่ามีทั้งงบเฉพาะกิจการกับงบการเงินรวมเนี่ยไบรท์จะต้องดูงบไหนดีคะ
ถ้าหากว่าน้องไบร์ทเห็นงบการเงินของบริษัทแสดงงบการเงินรวมด้วยนั่นแสดงว่าบริษัทเขามีบริษัทย่อยหรือถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือมีบริษัทลูกอะค่ะไอ้ตรงส่วนของงบเฉพาะกิจการเนี่ยเขาจะเป็นการแสดงข้อมูลเฉพาะในส่วนของบริษัทแม่เท่านั้นแต่ว่าในงบการเงินรวมเนี่ยเขาจะถือเสมือนแม่กับลูกเนี่ยเป็นคนเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้รายการที่แม่ทำกับลูกลูกทำกับแม่มันจะถูกตัดรายการออกไปให้เหลือไว้เฉพาะรายการที่ทำกับบุคคลภายนอกเท่านั้นนะคะ
ฉะนั้นหากเราต้องการจะดูฝีมือของผู้บริหารว่าเก่งหรือไม่เนี่ยจะต้องดูจากงบรวมใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าน้องไบร์ทดูตัวเลขจากงบกำไรขาดทุนเฉพาะกิจการเนี่ยน้องไบร์ทอาจจะตกหลุมพรางได้ เพราะว่าบริษัทแม่เนี่ยอาจจะขายสินค้าส่วนใหญ่ให้กับบริษัทลูก แล้วถ้าเกิดบริษัทลูกเนี่ยไม่สามารถจะขายสินค้าให้กับบุคคลภายนอกแล้วเนี่ยมันก็มีผลเท่ากับเพียงแค่ว่าเป็นการย้ายสต็อกสินค้าจากบริษัทแม่ไปบริษัทลูกเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจริงให้กับบริษัทนะคะ
เป็นไงบ้างครับกับ 3 ช่วงของรายการของเรา หากคุณผู้ชมมีข้อแนะนำหรือว่าติชมรายการรวมทั้งมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับสามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ education@sec.or.th นะครับส่วนเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ในพอร์ตการลงทุนของคนบางคนน่ะ
ครับ
ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นแฟชั่นยอดฮิตก็คือไปลงทุนในคอนโด ปกติถ้าเราจะไปซื้อคอนโด เราต้องใช้เงินเป็นล้านๆไปซื้อใช่ไหม
อาถูกต้องใช่
แต่ว่ากองทุนรวม เป็นกองทุนรวมที่ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
อืมครับ
เราก็สามารถใช้เงินแค่นิดเดียวอาจจะหลักหมื่นหลักแสน
ครับ
เราก็สามารถเป็นเจ้าของโรงแรม หรือว่า service apartment หรือว่าเป็นพวกอย่างศูนย์การค้าใช่
อืม โอ้น่าสนใจน่าสนใจ
เราก็ไปลงทุนในตัวนี้